ข่าวล่าสุดแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน โดยโค้ชเทพฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเช้านี้ขอเสนอ โรมาโน่คอนเฟิร์มแผนของแมนยูหลังเจดอนซานโชตกลงซบแมนยูเป็นที่เรียบร้อย โดยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นผมใกล้จะเสร็จสิ้นการย้ายตัวของเจดอนซานโชดังนั้นโฟกัสต่อไปที่ถูกย้ายไปยังเป้าหมายอื่นต่อไปนั้นก็จะมีนักเตะวัยสิบปีรายนี้คาดการณ์กันว่าจะเซ็นสัญญากับสโมสรหลังจากมีการมีส่วนร่วมในการแข่งขันชิงแชมป์ยุโรปในหน้าร้อนนี้สิ้นสุดลงโดยนักข่าวและก็ผู้เชี่ยวชาญด้านการย้ายทีมฟาบริซิโอ โรมาโน่ได้อัปเดตเกี่ยวกับสถานการณ์รวมไปถึงสิ่งที่สโมสรกำลังวางแผนจะทำหลังจากข้อตกลงในการสัญญากับทางซานโชเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อย โดยทางเจดอนซานโชนั้นใกล้จะได้ร่วมงานกับทางแมนยูเต็มทีแล้วแต่รายละเอียดบางอย่างยังคงอยู่ที่โรมาโน่เขียนเอาไว้ในคอลัมน์ของเขาแม้ว่าการโอนนั้นจะยังไม่สมบูรณ์แบบแต่ก็มีการมองในแง่ดีมาว่าจะบรรลุข้อตกลงในขั้นตอนสุดท้ายอย่างแน่นอน โดยโรมาโน่นั้นเขียนมาประกาศมาว่าข้อตกลงกับทางซานโชนั้นโฟกัสจะเปลี่ยนไปรักษาตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กราฟาเอลวารานนี้ถูกระบุว่าเป็นเป้าหมายตัวเลือกแรกของสโมสรแต่การย้ายจะขึ้นอยู่กับทางราคาของเลอัลมาดริดและก็เปาตอเรส ของทางเรลนั้นก็อยู่ในรายชื่อรายถัดไปเช่นเดียวกันนะนะผมเป็นว่างานนี้นะฮะฟาบริซิโอ โรมาโน่นั้นก็มาคอนเฟิร์มมาว่าพอได้ซานโชเสร็จปุ๊บคนต่อไปก็จะเป็นราฟาเอลวารานหรือก็ไม่เปาตอเรสอย่างแน่นอนต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันว่าจะเป็นจริงที่เขาได้กล่าวเอาไว้ไหม เรามาดูข่าวต่อมากันนี่กันครับ สื่อต่างประเทศเผยห้ากองหลังที่แมนยูกำลังติดตามในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยดูคันแคสเทิลนะผมเปิดเผยกองหลังบางคนที่เชื่อมาว่าอยู่ในรายชื่อนักเตะของแมนยูในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นจับตาดูกองหลังตัวกลางห้าคนสุดท้ายขณะที่พวกเขานั้นต้องการเสริมความแข็งแกร่งให้กับแนวรับในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยปีศาจแดงนั้นกำลังจับตามองการเซ็นสัญญาที่มีศักยภาพทั้งหมดนะฮะในช่วงซัมเมอร์นี้เนื่องจากทางนารุอมนั้นพยายามจะเปลี่ยนทีมของเขา ให้เป็นผู้ท้าชิงตำแหน่งแชมป์พรีเมียร์ลีกในฤดูกาลหน้าโดยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นจบอันดับที่สองของตารางคะแนนโดยมีคะแนนตามหลังแชมป์แมนเชสเตอร์ซิตี้สิบสองแต้มและพวกเขาจะเป็นหนึ่งในผู้ท้าชิงหลักสำหรับถ้วยรางวัลบนเครื่องบินในฤดูกาลหน้า โดยปีศาจแดงนั้นได้รับเครดิตด้วยความสนใจในการรับสมัครแนวรับที่มีศักยภาพในช่วงซัมเมอร์นี้เนื่องจากทางโซชานั้นไตร่ตรองถึงการนำเซนเตอร์ฮาล์ฟคนใหม่เข้ามาเป็นหุ้นส่วนกับทางแฮร์รี่แม็กไกวร์แล้ว โดยไม่ว่าจะเป็นราฟาเอล วาราน เซร์คิโอ รามอส และก็เปาโตเรส ล้วนถูกกล่าวถึงว่าเป็นเป้าหมายที่จะเป็นไปได้สำหรับทางแมนยูในช่วงซัมเมอร์นี้ เนื่องจากพวกเขานั้นต้องการเพิ่มทางเลือกในแนวรับ ซึ่งสำนักงานข่าวต่างประเทศนั้นก็ได้เปิดเผยชื่อ ห้า ชื่อนะฮะ ที่เขาเชื่อมาว่าอยู่ในรายชื่อผู้เข้ารอบสุดท้ายของทางแมนยูสำหรับการเสริมทัพในการป้องกันในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยเขาก็ได้กล่าวว่าพวกเขามีรายชื่อเป็นเซนเตอร์ฮาล์ฟเป็นเป้าหมายมากมายในปัจจุบัน ซึ่งหลายคนก็เล่นอยู่ในสเปน คุณมีทั้งเปาโตเรสที่เล่นกับทางเบียร์เรอัน และก็ผ่านเข้าสู่ชิงชนะเลิศในศึกยูโรปาลีกกับทางแมนยูได้อย่างยอดเยี่ยม คุณมีราฟาเอลวารานที่คอยให้มาดริดนั้นอรออยู่ว่าเขาคนนี้ตัดสินใจย้ายออกจากทางซัมเมอร์นี้ หรือพยายามต่อสัญญาจนเหลือปีสุดท้าย หรือบอกว่าเขาต้องการอยู่ต่อ คุณมีนิโคล่า มิเลโควิช ซาวิช ในเซเรียอา และพวกเขาก็สนใจในตัวเบนไวท์เช่นเดียวกัน แต่ก็ยังไม่หมดแค่นั้น ยังมีจูคุนเด้อีกคนหนึ่ง ซึ่งพวกเขาจะต้องใช้เงินที่มากขึ้นในการซื้อขายของพวกเขาเหล่านั้น ซึ่งแมนยูของเรานั้นไม่เคยคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกเลย นับตั้งแต่ชัยชนะนัดชิงชนะเลิศอันโด่งดัง ภายใต้การคุมทีมของทางเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสัน ตั้งแต่เมื่อปี สองพันสิบสาม เป็นต้นมาจนถึงปัจจุบันนี้ อ่านะผมเป็นแต่ว่างานนี้นะฮะสำนักงานข่าวต่างประเทศก็บอกว่า ห้า กองหลังที่แมนยูนั้นกำลังเล็งไว้ในช่วงซัมเมอร์นี้ ต่อจากดีลของซานโชนั้นก็จะมี ราฟาเอล วาราน เซร์คิโอ รามอส เปาโตเรส อ่า แล้วก็เบนไวท์ จูคุนเด้ และก็มิเลโควิช ซาวิช นั่นเอง ก็ถือว่างานนี้ไม่รู้ว่าแมนยูจะได้ใครนะฮะ ต้องรอลุ้นกันต่อไปก็แล้วกัน เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ แมนยูกินแห้ว เซบีย่าปัดดิว ชูคุนเด้ สามสิบแปด ล้านปอนด์ เอาเรื่องไง โดยงานนี้สโมสรฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นแห่งศึกฟุตบอลภารกิจถูกเซบีย่าบอกปัดดิวหลังยื่นข้อเสนอจะขอคว้าตัวชูคุนเด้กองหลังทีมชาติฝรั่งเศส โดยคุนเด้นี้ยกระดับอากลายเป็นหนึ่งในปราการหลังดาวรุ่งที่ได้รับการจับตาไปทั่วทั้งยุโรปหลังย้ายจากทางบ็อกโดมาแจ้งเกิดกับทางเซบีย่าตั้งแต่ซัมเมอร์ปี สองพันสิบเก้า แล้ว และกลายเป็นคีย์แมนที่คว้าแชมป์ยูฟ่ายูโรปาลีกเมื่อซีซั่นที่ผ่านมาโดยเจ้าตัวนั้นเป็นหนึ่งใน ยี่สิบหก ขุนพล ทัพเลสเบอร์ ชุดลุยศึกฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติยุโรปยูโร สองพันยี่สิบ ณ เวลานี้ โดยดัคเคิลคาสเซิลและผมกูรูข่าวซื้อขายนักเตะรายงานมาว่าแมนยูนั้นได้ยื่นข้อเสนอมูลค่ากว่า สิบห้า ล้านยูโร หรือประมาณราว สามสิบแปด ล้านปอนด์ให้กับทางเซบีย่าแต่นั้นถูกต้นสังกัดของคุนเด้นั้นปัดตกข้อเสนอดังกล่าวไปเป็นที่เรียบร้อยทางนี้พอดคาสต์ The Transfer Window ระบุเลยว่าคุนเด้นี้แสดงท่าทีต้องการจะย้ายจากลังรามอสซันเชสปิควรเพื่อจะไปร่วมทีมกับทางมาดริดมากกว่าไหมนะผมเป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปว่าจะกินแห้วหรือเปล่านะครับแมนยูของเรา เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ ค้อนเซ็งผีเสนอสัญญาใหม่ลินการ์ดถึงสามปี โดยงานนี้มหาเทพเจสซี่ลินการ์ดกองกลางฟอร์มร้อนแรงในช่วงครึ่งหลังซีซั่นหลังฤดูกาล สองพันยี่สิบ ถึง สองพันยี่สิบเอ็ด นั้นตกเป็นข่าวว่าได้รับการเสนอสัญญาฉบับใหม่จากทางแมนยูเป็นสัญญายาว สาม ปีตามการรายงานของทาง Daily Mail โดยมิดฟิลด์ตัวรุกวัย ยี่สิบแปด ปีรายนี้เหลือสัญญาในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดนะฮะอีกแค่หนึ่งปีโดยเขาเป็นที่ต้องการของเวสต์แฮมหลังจากที่โชว์ฟอร์มได้อย่างสุดยอดในช่วงที่ถูกยืมตัวไปใช้งานเมื่อซีซั่นที่ผ่านมาโดยแต่อย่างนั้นนะผมเดอะแฮมเมอร์เนี่ยก็เจอสถานการณ์ที่ลำบากกับค่าตัวของผีแดงที่ตั้งเอาไว้ ยี่สิบห้า ล้านปอนด์และค่าจ้างอีก หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์ตอนนี้แมนยูนั้นได้ทำให้สถานการณ์ซับซ้อนมากยิ่งขึ้นโดยการเสนอสัญญาฉบับใหม่ให้ลินการ์ดซึ่งมีมูลค่ากว่า หนึ่งแสนสามหมื่น ปอนด์ ในอีก สาม ปีข้างหน้านอกจากนี้ยังจะมีเงื่อนไขให้กับทีมของทางนฤอมนะฮะสามารถขยายสัญญาเขาเพิ่มแบบอัตโนมัติได้อีกปีด้วย สำหรับทางลินการ์ดที่พลาดหวังจากศึกยูโร สองพันยี่สิบ ทำไปทั้งหมด เก้า ประตูจากทั้งหมด สิบหก นัดหลังลงเล่นให้กับทางศึกขุนค้อนนะผมเป็นว่างานนี้นะฮะดูแล้วขุนค้อนอาจจะไม่ได้ตัวเจสซี่ลินการ์ดคนนี้ไปร่วมทีมก็เป็นได้ แล้วมาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ เดเคอาสุดเซ็งเจ็บหลังต้นขาตอนซ้อมกับทีม โดยงานที่ทางดาบิด เดเคอาประตูสำรองทีมชาติสเปนเจอการบาดเจ็บกล้ามเนื้อต้นขาด้านหลังเล่นงานทำให้ต้องหยุดซ้อมกลางคัน โดยกระทิงดุกำลังจะลงสนามโดยกระทางโครเอเชียในรอบ สิบหก ทีมสุดท้าย ในศึกยูโร สองพันยี่สิบ ในวันจันทร์นี้โดยผู้ชนะจะเข้าไปชนกับทางฝรั่งเศสและก็สวิตเซอร์แลนด์ในรอบก่อนรองชนะเลิศทางนี้การซ้อมเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมามีรายงานมาว่าเดวิด เดเคอาผู้รักษาประตูจากสโมสรแมนเชสเตอร์ต้องหยุดซ้อมกลางคันเพราะเจอปัญหากล้ามเนื้อหลังต้นขาเล่นงานนะฮะซึ่งเกิดขึ้นตอนที่ออกวิ่งนั่นเอง ส่งผลให้ เดเคอา นั้นต้องหยุดซ้อมไปทันทีและเชื่อว่าอาจจะมีส่วนร่วมในเกมรับ กับทางตามหมากรุกก็เป็นได้สำหรับทางราโรคามีอูไนซิมอนรับหน้าที่เป็นมือหนึ่งอยู่แล้วแต่การเสียดาบิด เดเคอาไปนั้นอาจจะส่งผลทางเลือกยามฉุกเฉินของหลุยส์เอนริเก้เทรนเนอร์ใหญ่ทีมชาติสเปนก็เป็นได้นะนะผมเป็นว่างานนี้นะฮะต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร ก็ขออย่าให้ทาง เดเคอา นั้นเจ็บยาวลากยาวมาจนถึงช่วงเปิดฤดูกาลใหม่หรือว่าเปิดซีซั่นใหม่นั่นเองครับ และนี่ก็เป็นสรุปข่าวรวมสโมสรแมนเชสเตอร์ในช่วงเช้าครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมผมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมนะฮะขอบคุณเป็นอย่างมากเลยครับ